สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มิตรหมอแคน แฟนหมอลำ FC แฟนคลับช่องเจ๊เกียวสตอรี่ FC แฟนคลับน้องต้นน้ำ ระเบียบวาทะศิลป์ที่น่ารักทุกท่าน มาทักทายกันตรงกับวันที่ 27 กรกฎาคม 2567 กับการอัปเดตข่าวคราวของน้องต้นน้ำ ช่วงนี้น้องต้นน้ำก็ได้เข้าสู่สังกัดบ้านระเบียบวาทะศิลป์เป็นที่เรียบร้อยตามที่ FC แฟนคลับทุกท่านได้รับทราบกันแล้วนะคะ และก็ได้ติดตามข่าวคราวเรื่องราวของน้องในช่วงที่อยู่ในการเตรียมฝึกซ้อมแดนเซอร์ของวงหมอลำระเบียบวาทะศิลป์ ป๊าดพี่น้อง ตามที่เฮาได้เบิ่ง รู้สึกว่าขั้นตอนในการที่เพิ่นสิเตรียมลูกๆ สมาชิกใหม่หรือว่าสมาชิกเก่า เพิ่นมีขั้นตอนที่ดีมากๆ เลย เห็นบ่คะ ก่อนที่สิมีการเริ่มซ้อมเต้น เพิ่นสิมีการเตรียมวอร์มร่างกาย เตรียมความพร้อมนั่นล่ะค่ะ หลายๆ ขั้นตอน FC แฟนคลับทุกท่านน่ะคงสิได้เห็นแล้ว บ่น่าสงสัยเลยว่าเป็นหยังลูกๆ ถึงเต้นออกมาได้ดีกันมากๆ เลยนะคะ บ่เคยได้เห็นบรรยากาศแบบนี้ค่ะ บ่มีไผถ่ายให้เบิ่ง หรือสิอาจเป็นเพราะว่าแอดบ่ได้ติดตามในช่วงที่เขาเจ้าเตรียมความพร้อมสิซ้อมเต้นแดนเซอร์กันหรือบ่นะคะ แต่ว่ารายละเอียดเพิ่นได้ถ่ายทำให้เฮาได้เบิ่งอย่างละเอียดมากนะคะ สำหรับทีมที่ถ่ายคลิปหรือว่าทีมไลฟ์สด เพิ่นสิถ่ายไปทีละคนละคน หลายๆ คนที่มี FC แฟนคลับ หรือว่าเป็นศิลปินอยู่ในวงอยู่แล้ว หรือว่าได้ออกจากวงเก่ามาสู่ระเบียบวาทะศิลป์ อย่างน้องต้นน้ำ หรือว่าน้องปลายจั่งซี้เนาะค่ะ FC แฟนคลับก็สิตามมาให้กำลังใจ และเพิ่นก็ขอให้ทางผู้ถ่ายทำเพิ่นถ่ายน้องต้นน้ำหรือว่าน้องปลายให้เพิ่นเบิ่งแหน่จั่งซี้แม่นบ่ค่ะ เพิ่นก็ตามหาเด็กน้อยแต่ละคนที่ FC แฟนคลับขอให้ถ่ายมาให้เพิ่นเบิ่ง เฮ็ดดีอีหลี การฝึกซ้อม ขั้นตอนในการเริ่มฝึกซ้อมจั่งซี้เนาะค่ะ เบิ่งแล้วป๊าด กว่าสิออกมาเต้นเป็นแดนเซอร์ให้เฮาได้เบิ่งนี่บ่ง่ายเลย สำหรับคนที่เป็นศิลปินหรือว่าทั้งร้องทั้งรำทั้งเป็นแดนเซอร์นี่ ถือว่ามีความอดทนมากๆ เลย เก่งมากๆ ด้วยนะคะ อันนี้คือการฝึกความอดทน ฝึกความพร้อม ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ถ้าบ่มีความอดทนนี่ไปบ่ได้อีหลี ตามที่ได้เห็นเพิ่นได้ถ่ายทอดออกมาให้เฮาเบิ่งนะคะ บ่มีโอกาสได้ฮู้จักเลยว่าเขาเจ้าเฮ็ดแบบใด นึกว่าเข้าไปแล้วสิซ้อมเต้นเลย บ่แม่นติพี่น้องเอ้ย จั่งแม่นแอดก็เข้าใจผิดหลายนะคะ เพิ่งได้เห็นขั้นตอนที่แท้จริงก็เที่ยวนี้ล่ะค่ะ เที่ยวที่ติดตามน้องต้นน้ำนี่ล่ะ สำหรับน้องต้นน้ำ รู้สึกว่าสิมีกำลังใจหลายจากแม่ๆ FC แฟนคลับที่เพิ่นคอยซัพพอร์ต คอยให้กำลังใจนะคะ บ่ว่าสิเป็นด้านค่าอาหาร หรือว่าอื่นๆ เนาะค่ะ FC แฟนคลับที่ฮักน้องต้นน้ำมีจำนวนบ่น้อยเลย ที่เพิ่นได้ติดตามตลอดนะคะ ในช่วงที่เข้าไปอยู่บ้านระเบียบวาทะศิลป์ หรือว่าช่วงฝึกซ้อม นี่ล่ะคือความฮักความแพงของแม่ๆ FC แฟนคลับ หรือว่าบ้านฮักน้องต้นน้ำนะคะ ก็ขอให้น้องสู้ๆ นะคะ ท้อได้แต่อย่าถอย กว่าความสำเร็จสิมาถึงมือเฮา มันก็บ่แม่นของง่าย คิดซะว่าไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆ แม่นบ่ค่ะ ทุกอย่างก็ต้องใช้เวลา ใช้ความอดทน ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ คลิปนี้แอดก็ได้นำภาพการฝึกซ้อมของน้องต้นน้ำมาให้ FC แฟนคลับได้รับชมกันเป็นบางส่วน และก็สิมีน้องปลายมาให้ชมเป็นอีกบางส่วนคือกันนะคะ น้องปลายหรือว่าน้องต้นน้ำ ทั้งคู่ก็มาจากวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงคือกันนะคะ สำหรับน้องปลาย ด้วยความคิดส่วนตัวของแอดนะคะ น้องปลายดีทุกอย่าง สุ้มเสียง หน้าตา ติดอยู่นิดนึงค่ะพี่น้อง ซึ่งอยากให้น้องปรับปรุง คืออยากให้ยิ้มหลายๆ กว่านี้ สวยงามมากเลยถ้าน้องยิ้มหลายๆ นะคะ ก็รู้อยู่เนาะค่ะว่านั่นคือบุคลิกของน้องเอง แต่ว่ามันต้องฝืนจักหน่อยแม่นบ่พี่น้อง ฝืนยิ้มสักหน่อยนะคะ แอดจำได้ว่านกพงศกรเนี่ย เพิ่นสิสอนลูกทีมของเพิ่น หรือล่าสุดนี่เพิ่นก็ได้สอนน้องอาอาย สกุณาพรนะคะ ว่าเวลาขึ้นเวทีให้ยิ้มเข้าไว้ ยิ้มเท่านั้นนะคะ ที่สิสร้างความสุขให้กับ FC แฟนคลับด้านหน้าเวที และก็สร้างความประทับใจทุกๆ ท่านที่มาชมการแสดงด้านหน้าเวทีของศิลปิน บ่ว่าสิเป็นแดนเซอร์ หรือนักร้อง หรือว่าหมอลำนะคะ เพิ่นก็อยากเห็นรอยยิ้มของศิลปิน เพราะนั่นคือความสุขนะคะ ส่วนน้องต้นน้ำบ่ต้องห่วงเลยนะคะ น้องยิ้มดีอยู่แล้วนะคะ สำหรับน้องต้นน้ำ ด้วยนิสัยหรือว่าบุคลิกของน้อง น้องก็สิเป็นคนที่ยิ้มง่ายอยู่นะคะ ส่วนน้องปลายเป็นห่วงอยู่เรื่องเดียวค่ะ ก็ขอให้น้องยิ้มหลายๆ ยิ้มเข้าไว้นะคะ คลิปนี้ก็มาอัปเดตข่าวๆ ของน้องต้นน้ำ ในช่วงที่อยู่บ้านระเบียบวาทะศิลป์ ร่วมแจมกับน้องปลายนิดนึงนะคะ สำหรับ FC แฟนคลับของน้องปลายที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปทางช่องเจ๊เกียวสตอรี่นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอส่งกำลังใจให้ ลูกๆ บ่ว่าสิเป็นน้องต้นน้ำ ระเบียบวาทะศิลป์พร้อมกับน้องปรายนะคะ ขอให้สู้ๆ ให้ถึงฝั่งฝันก็แล้วกันนะคะ ฝันให้ไกลไปให้ฮอดนั่นล่ะค่ะ พี่น้องคะ คลิปนี้แอดก็มาเว้ากับพี่กับน้องแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ คลิปต่อไปก็สินำข่าวคราวเรื่องราวของน้องต้นน้ำหรือว่าน้องปรายมาอัปเดตสู่พี่สู่น้องฟังในลำดับต่อไป ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีจ้า
สาม มาครับ หนึ่ง เตะแรงๆ สอง สาม มาครับ หนึ่ง เตะแรงๆ สอง สาม มาครับ หนึ่ง เตะแรงๆ สอง สาม มาครับ แรงๆ สอง สาม มาครับ เท้า สอง สาม มา ไป หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม
ของศิลปินทุก